ฝูงหายไปไหนวะ ถ่ายคนฟังก็ได้ถ่ายหลายๆคนเลย ตัวไหนกิน
ไหนอะไหนอะ
ฝูงไปแล้วเด้
โอ้โห
โอ้ถามพี่ก็เด็กที่เป็นไงโถ
มันก็บอกแล้วอะ
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่มีไล่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วเว้ยอ่ะโถหลุด
โดนแล้ว โอ้ยวัดทำไมเล่าโอ้ยโดนแล้วเนี่ยแล้วแม่
อุ้ยล่วงน้ำไปอีกแล้วครับ
มาหามาโอ้ดูแล้วดูแล้วดูดิดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยตัวใหญ่วะ
ถ่ายวีโอไปออกช่องแปด
อ๋อ
เพราะช่องแปดมันไม่มีอ่ะ
ดูได้ที่บ้านติดในนี่ติดกระมัง
โอ้ยตายแล้วเว้ยมัน
กุลาฮอตฮอต
ตอนแรกมันมีวัวไง ตอนแรก เราลง
Pencil POP นะครับ เหยื่อแรงๆของวันนี้ นี่ Pencil POP Pencil POP โอเค อ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดูถ่าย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 ดู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูใหญ่ดูใหญ่ดูใหญ่
มันกัดภาษาอะไรของมึงวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวกวางระวังหลัง นี่
เหี้ยมันกัดยังไงของมันวะ
ทำไมพี่
กัดไม่โดนเหยื่อ
โอ้สามร้อยนะเว้ยเราอ่ะ
แล้ว